ยันก็ได้เยี่ยมเลยเอาเลยนะเออ
สายยัน
เสียงหวานนะเพื่อนคุณน่ะ
สายยันยอดรัก
เยี่ยม
ยอดรักยอดรักสายยันสายยันสายยันยอดรัก
ไปไหน
ยอดรักยอดรักสาย
ใจเย็น
ว่างยอดรักเหรอ
จะฟังสายัน
ทำไมอ่ะ
มึงบ้าเปล่า
ทำไมเล่า
เนื้อมึงไปไหนหมดเนี่ย
ก็พี่บอกเพลงสายันก็ได้ยอดรักก็ได้
สายันก็ได้ยอดรักก็ได้ที่กูบอกมึงจะร้องสายันก็ได้ยอดรักก็ได้สักเพลงหนึ่ง
ยังไง
จะไปเอาสายันยอดรักยอดรักสายัน
พี่ร้องอย่างไรเพลงการ
เพลงสายันเนี่ยฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนาเธอมาแนบกายเนี่ย เนี่ยของสายัน นะแล้วมึงจะร้องเฮียอะไรก็ร้องไป ใจเปล่า ยอดรักพอทราบอายุวันตาน้องเอ้ยพี่มายืนทำตา เนี่ยของยอดรักแล้วมึงจะร้องเฮียอะไรก็ร้องไป ร้องไม่ได้จะจะถีบให้คว่ำเลย
ใจเย็นๆ
โอ้โห
ฉัน
ไม่ได้อย่างใจ
รักเธอเท่า
เสียงหวาน
ฟ้า
เอ อเท่านั้นแหละ
ปรารถนา พระมา แม่ฟ้า
เยี่ยมเยี่ยม
เนี่ยของสายันเข้าใจไหมแล้วจะร้องเฮียแล้วก็ร้องไป
เยี่ยม
ทราบอายุพันตาน้องเอ๋ยพี่มายืนทำตา เนี่ยของยอดรักเข้าใจไหมแล้วจะร้องเฮียแล้วก็ร้องไป
อ่า
เดี๋ยวถ้าร้องไม่ได้จะถีบ
เฮ้ย
โอ้โห
เอาชิบหายลาวทั้งวัดเลย
โอ้โห จะถีบนางเอกกูซะแล้ว
มึงยังไงเนี่ยมึงบ้าเปล่าเนี่ยไอ้ที่จะถีบแล้วกูจะถีบมึง
ฮะ
อะไรอะเครื่องอะไรฉันเนี่ยฮะ
เออ แล้วตัวเท่านั้นมันกระเด็นขึ้นเมนเลยเหรอโอ้ลาไม่ได้เครื่องนะครับมันเป็นประเพณีของคนสิงห์บุรี
ประเพณีอะไร
จะได้จากใครก่อนหรือว่าจะแต่งงานกับใครต้องลองจีบกันก่อนว่าผู้หญิงคนนั้นหลักจะดีไหมถ้าหลักดีก็อยู่กันไปถ้าหลักไม่ดีก็เลิกกันแบบนั้นแหละครับหลักดีไหมล่ะ
ใครจะยาก
เออเอาเลย ขอน้ำหน่อย